สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของสาวหนองคายเนาะค่ะงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 เนาะค่ะ ค่ะกะ ตอนนี้ก็มาติดตามช่องของสาวหนองคายชาแนลเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 เนาะค่ะ สิงหาคมเนาะค่ะ 65 เนาะค่ะ ค่ะ กะตอนนี้กะเวลาประมาณ 17:54 นาทีแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธเนาะค่ะ วันที่ 3 สิงหาคม 65 เนาะค่ะ ค่ะ กะสาวหนองคายเนาะค่ะก็เอาลงแล้วเนาะค่ะก็เป็นแนวทางของแอดเนาะค่ะ ไอ้ชุดนี้เนาะค่ะ แอดก็มีแนวทางมาฝากเนาะค่ะค่ะ แอดก็มีแนวทางมาฝาก 3 ตัวตรงโต๊ดเนาะค่ะก็มีอยู่ประมาณเลข 3 ตัวก็สิมีอยู่ประมาณ 18 หางเนาะค่ะ 18 หาง ค่ะ แล้วก็2ตัวบนอีก 6 หางเนาะค่ะ แอดก็เน้นให้หมดเลยเนาะค่ะ แอดก็บ่อยากเน้นไว้ให้หรอกเนาะค่ะ บางทีก็ไปออกตัวรองตัวกันเนาะค่ะ แล้วก็เลขล่างเนาะค่ะ 6 หางค่ะ เช่นกันกะจั่งใดเลขล่างหั้นแอดก็เน้นไว้ให้อยู่เนาะค่ะว่าตัวใดค่ะ ค่ะ แต่ว่าคันพ่อแม่พี่น้องจะเล่นหมดเลยก็ได้เนาะค่ะ คันพ่อแม่พี่น้อง FC จะเล่นหมดเลยก็เล่นได้เนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าตามจริงแอดก็บ่อยากเน้นเนาะค่ะก็ที่เคยเน้นไว้ให้ก็มีอยู่เนาะค่ะ ที่เคยเน้นไว้ให้ค่ะ ที่เคยเน้นไว้ให้ก็มีอยู่ค่ะ บางเทื่อก็เข้าตัวเน้นเนาะค่ะ <laughs> งวดที่แล้วเนาะค่ะ เลขความฝันเนาะค่ะสรุปความฝันเนาะค่ะ 94 เนาะค่ะ เลข 3 ตัวแอดให้เนาะค่ะก็สิเป็น6 649 เนาะค่ะ มันออก 594 เนาะค่ะคันเพราะว่าแอดก็บอกอยู่ในคลิปแล้วเนาะค่ะว่าผู้ชายก็เป็น5เป็น6เนาะค่ะก็เข้าเนาะค่ะ เข้าทั้ง 3 ตัวเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันเนาะค่ะ ความฝันของแอดนี่เนาะค่ะ ความฝันที่แอดตีเนาะค่ะ แล้วก็เลขลูกสาวเนาะค่ะกะไปเข้าเนาะค่ะ ไปเข้า94เนาะค่ะก็ไปเข้า49ที่แอดเน้นไว้ให้เนาะค่ะนี่ค่ะ แอดก็เน้นไว้ให้ก็สิมี 17 07 02 81 05 06 9 97 นะคะ แล้วก็679เนาะค่ะ แล้วก็92 แล้วก็203 205 เนาะค่ะ ค่ะ 649เนาะค่ะก็มาเข้าตัวนี้เนาะค่ะค่ะนี่ก็คือเลขสรุปความฝันเนาะค่ะ รวมตัวเลขฝันเนาะค่ะที่แอดตีได้เนาะค่ะเลขลูกสาวให้ก็บ่เข้าเนาะค่ะก็รอเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่16เนาะค่ะจั่งใดก็ เข้าเนาะค่ะ
เอาก็อารมณ์ดี
ค่ะ วิ่งบนเนาะค่ะ สาวหนองคายให้วิ่งบน9กับ3เนาะค่ะงวดที่แล้วสาวหนองคายให้วิ่งบน9กับ5ก็มาทั้ง9กับ5เลยเนาะค่ะ ค่ะงวดนี้ให้มา9กับ3เนาะค่ะ ค่ะ3ตัวบนตรงตัวก็สิมีอยู่013 019 123เนาะค่ะ129 234 235 236 237 238 239เนาะค่ะ345 348 37เอ้ย347 349 459เนาะค่ะ459นี่ออกแล้วเนาะค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะว่าสิมาอีกบ่เนาะค่ะงวดนี้ค่ะ569 679เนาะค่ะแล้วก็789เนาะค่ะนี่ก็คือ3ตัวบนเนาะค่ะ ค่ะก็ ไอ้ตัวเน้นแอดก็เน้นไว้ให้แล้วเนาะค่ะตัวเน้นต่อไปก็มาดูเลข2ตัวบนเนาะค่ะ36 37 32 90 92 19เนาะค่ะก็คือแอดเน้นไว้ให้หมดเลยเนาะค่ะเพราะว่าแอดก็บ่อยากอันนี้แต่ว่าเลข2ตัวก็แอดก็เน้นไว้แล้วก็ สิเป็นตัวรองเนาะค่ะ วิ่งล่างเนาะค่ะวิ่งล่าง4กับ2เนาะค่ะวิ่งล่าง4กับ2 2ตัวล่างก็สิมี02 24 25 29 47 46เนาะค่ะ ค่ะก็แอดก็เน้นไว้ให้เนาะค่ะเลขล่าง02 24 29เนาะค่ะแล้วก็46เนาะค่ะที่เน้นไว้เนาะค่ะ ค่ะเลข3ตัวเนาะค่ะเลข3ตัวที่เน้นไว้ก็สิมี019 129เนาะค่ะแล้วก็236 237 239เนาะค่ะแล้วก็ตัวที่เน้นอีกเนาะค่ะก็สิเป็น345 347 349เนาะค่ะ ค่ะก็สิเป็นตัวเน้นแล้วก็2ตัวนี่ก็เน้นไว้ให้หมดเลยนะคะก็เพราะว่าน้ำมาสุดยอดค่ะอันนี้บ่แน่ใจเนาะค่ะว่าจะออกล่างบ่ค่ะ36 37นี่ค่ะก็บ่แน่ใจเนาะค่ะ ค่ะก็ซื้อติดไว้นำแหน่เนาะค่ะ10บาท20บาทโอ้บ่แม่นซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะหรือว่า ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะค่ะเลขที่แอดเอาไปให้นี่ งวดที่แล้วเนาะค่ะแอดโพสต์ใน Facebook เนาะค่ะ แอดโพสต์ในเพจ Facebook เนาะค่ะเป็นอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะชุดที่แอดเฮ็ดมาใหม่และแอดก็เอาลง ไอ้บัดทีนี้พอเอาลงช่องเนาะค่ะเอาลงช่องก็เข้าอยู่ค่ะไปเข้า2ตัว ไอ้4กับ4 4กับ9เนาะค่ะค่ะ ไปเข้า ในชุดที่แอดจับคู่3ตัวไปเข้า2ตัวใน3ตัวเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่2ตัวบ่เข้าเนาะค่ะแอดคิดว่าบ่มาค่ะเลข4สุดท้ายก็มาเนาะค่ะเลข4เนาะค่ะปีนี้มา3งวดแล้วเนาะค่ะมา3งวดว่างวดนี้จะมาอีกบ่ค่ะคันงวดนี้มาก็เป็นงวดที่5เนาะค่ะแอดก็เลยจัดไว้ให้ค่ะเลขล่างเนาะค่ะ ค่ะ ล่างอาจจะมาบนหรือบนอาจจะมาล่างเนาะค่ะค่ะ ตามจริงอะเลขชุดนี้เขาเนาะค่ะเขาที่ว่าแอด โพสต์ลงไปใน Facebook เนาะค่ะแอด โพสต์ลง Facebook อะคือเขาโต๊ดเนาะค่ะ4แอดให้4 5 9ก็เข้า4มันออก594เนาะค่ะ ค่ะก็ ฝากติดตามไว้นำแหน่เนาะค่ะถึงสิเป็น18หางก็ซื้อไว้เนาะค่ะ18หางนี่ เข้าแน่นอนค่ะบ่เข้าตรงก็เข้าโต๊ดแต่ที่แน่ๆเข้าโต๊ดค่ะตรงโต๊ด เนาะค่ะตรงโต๊ด คันสิเล่น6ประตูก็คือมันสิหลายโตเนาะค่ะโอ๊ย6ประตูคืออิหยังคะ <laughs> ขอโทษขออภัยไว้นำแหน่เนาะค่ะ ค่ะ เอาไปจับลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะค่ะ2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบนเนาะค่ะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกด Subscribe ให้นำแหน่เนาะค่ะก็ งวดนี้ก็อย่าพลาดเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะแต่ว่า ไปเข้า2ใน3ตัวบนเนาะค่ะ ค่ะคันผู้ใดตัดเล่นก็อาจจะได้อยู่เนาะค่ะ ค่ะงวดนี้แอดเอาชุดใหม่ เนาะค่ะไว้ให้เนาะค่ะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝาก FC เนาะค่ะคันผู้ใดเนาะค่ะมีจิตศรัทธาหรือว่าอยากให้ค่ากาแฟค่ากระดาษค่าปากกาเนาะค่ะก็คันถูกนำเนาะค่ะ100 200แอดก็เอาเนาะค่ะ ค่ะหรือว่า ผู้ใดสิโอนมาเท่าใดก็แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเงินในส่วนนั้นแอดก็สิเอาไปทำบุญนำเนาะค่ะส่วนหนึ่งค่ะแอดก็อยากได้ไปส่วนบุญนำแหน่เนาะค่ะส่วนหนึ่งค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหนองคายให้นำแหน่เนาะค่ะนี่ก็คือแนวทางของสาวหนองคายหรือ แนวทางของช่องสาวหนองคาย Channel เนาะค่ะงวดวันที่16สิงหาคม65ค่ะ วิ่งบนเนาะค่ะห้ามพลาดเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะงวดนี้จั่งใดก็93เนาะค่ะ93เพราะว่างวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่ง95เนาะค่ะออก594ตรงๆเลยเนาะค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมแนวทางของสาวหนองคายไว้นำแหน่เนาะค่ะคิดว่างวดนี้จั่งใดก็บ่พลาดตรงโต๊ดเนาะค่ะตรงโต๊ดฝากพ่อแม่พี่น้องขอฝาก FC เนาะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยว แอดสิถิ้ม มาเบอร์โทรเนาะค่ะเบอร์โทรผู้ใดสนใจอยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะอยากเข้ากลุ่ม ก็ แอด LINE เข้ามาเนาะค่ะก็บอกว่า เข้ากลุ่มค่ะ คันผู้ใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่ม VIP เนาะค่ะก็สิเสียค่าเข้าเนาะค่ะ เสียค่าเข้าเนาะค่ะกลุ่ม VIP ค่ะเสียค่าเข้าค่ะ ค่ะเพราะว่า VIP นี่อาจสิให้ สามหางเนาะค่ะสามหางเนาะค่ะ ในกลุ่มอาจสิให้สามหางเนาะค่ะก็เสียค่าเข้าเนาะค่ะในนี้ก็เน้นอยู่นี่ล่ะค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจยาแคลแมกแคลเซียมเนาะค่ะก็สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ หรือว่าผู้ใดสนใจลอตเตอรี่ก็ติดต่อแอดมาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้หมายเลขไหนเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดจัดการก็สิมี คนส่งไปให้เนาะค่ะก็สิมีคนส่งไปให้เนาะค่ะ หรือว่าทีมงานส่งไปให้เนาะค่ะ ค่ะกะ ผู้ใดสนใจที่ว่าแล้วก็ผู้ใดสนใจ แอด คือแอดก็เฮ็ดอันนี้เนาะค่ะ แอดก็รับเฮ็ดแบบว่า น้ำพริกหมูสับเนาะค่ะ น้ำพริกหมูสับเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเด้อค่ะ แอดเฮ็ดให้มื้อต่อมื้อเนาะค่ะ ค่ะ แอดให้วันต่อวันเลยเนาะค่ะ แอดให้เฮ็ดวันต่อวันค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะค่ะ น้ำพริกหมูสับเนาะค่ะ ค่ะ น้ำพริกหมูสับหรือว่า พริกแห้งค่ะ พริกหมูสับแบบแห้งสูตรแห้งกับสูตรน้ำเนาะค่ะ ก็สูตรแบบว่าที่เพิ่นใส่พริกเผาจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ แอดก็สนใจรับสนใจเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากให้แอด ทำจักกระปุกจักกระปุกก็ว่าไปเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแหน่เนาะค่ะก็มาถึงท้ายๆคลิปแล้ว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะ ถูกในชุด3ตัว บน2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนี่นำแหน่เนาะค่ะ ค่ะกะจั่งใดก็ ขอ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ที่มีจิตศรัทธาเนาะค่ะ อยากร่วมทำบุญเนาะค่ะ ก็ มาได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าแอดก็ ตามจริงอะก็มีอยู่3วัดเนาะค่ะ ที่ว่าแอดก็รับทำเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็แบบ อยากสร้างเนาะค่ะ คือ ปู่เพิ่นพระเพิ่นก็อยากสร้างเนาะค่ะ แอดก็ อันนี้เนาะค่ะก็รับค่ะ แต่ว่า ก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่ว่าจะ ทำบุญบ่ค่ะก็ อันนี้ก็แนวทางนี้ก็คือแสวงบุญไปนำแหน่เนาะค่ะ แนวทางนี้ก็คือให้ไปแสวงบุญนำแหน่ ค่ะ จั่งใดก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ